จ้าพี่น้อง มากินข้าวกับยายบลคือเก่า ปลาจานเมื่อวานนี้นะคะเฮาไปเวฟเอา เวฟไมโครเวฟห่อนๆกรอบๆขึ้นมาแล้วก็จะกินได้บ่ายพี่น้อง เพราะว่ามันเสียดายเนาะ อืมเสียดายมันพี่น้องเอ้ย มีผู้ใดกินน้ำดอกลูกเต้าเขาก็กินอย่างอื่น เขาต้ม เขาแกงจืดไอ้หมูเด้งใส่กับ หน่อไม้ ยายบลบ่มัก อืมรถก็แล่นดีให้ก็มานั่งข้างนอกพี่เหรอ จากรถหยังเป็นรถหยัง แล้ววันนี้ฝนบ่ตกมานี่ อ๋อนั่งหยังล่ะ ตะปูกอดักเขาส่งขาดนะ ช่วงนี้ฝนบ่ตกอัน สามสี่มื้อมานี่ มันน่ะฝุ่นมานี่พี่น้อง มันฝุ่น ระบงระบงอยู่บนเด็ดกระถินอยู่ข้างหัวนี่พี่น้อง กระถินมันถือฝนยอดกระถินถือฝน ปิดตัด ปุ่มใต้กับตำหุงกับขนมสินนี่โอ้ยเหลือใจ เหลือใจกินขนมสินกินตำหุงบ่ได้พี่น้องห้ามเลยนะขนมจีนเนี่ย ขึ้นในบอร์ดเลยนะขึ้นในใบบัวชัวเลยนะ กินไม่ได้เลย หมดเลยยายบล ก็หูอยูนเป็นของมักของดองเนาะ กินปลากิน กินปลากินหมูกินเนื้อได้อยู่แต่ว่า กินไก่กินไข่กิน ส้มตำขนมจีน ปลาปลาร้าบ่ได้ กินหมกม่วงอะไรหวานเจ็ดเขียว เจ็ดเขียวฮะ ยอดกระถินสดๆนี่ กินมันโหลดพี่น้อง อยู่แล้วจะออกไปตลาด เรา ปลาเอาน้ำพริกไปส่งให้ลูก ลูกค้า FC เพิ่นสิเดินทางไป เมืองนอกไปสวีเดนมื้อวันที่หนึ่ง FC ลูกค้าค้าประจำ ทุกมื้อก็ให้ลูกเราไป แต่เจ้าของสิไปธุระนำ ไปธุระหลายอย่าง สิไปซื้อโทรศัพท์ให้ ลูกชาย ที่ว่าเขาพอได้ ตั้งนาฬิกานั่นนี่สวดหมกสวดมนต์อีหยังเขาหั่นล่ะ เอาของหลานไปใส่อยู่ก็เลย เอาสิไปเบิ่งไปจองไว้ให้ มือบวชจังสิเอาไปให้นะ บ่จะได้ยินบ่ดอกหลานยายบลบ่ได้เปิดเสียงโทรศัพท์บอกค่อยๆได้ยินบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ยเจ็บเจียว มันยายบลกินตำกินอันหยังก่อน หนกม่วง ไปสาหัวน้ำ หัวสาตะวันที่สิบแปดแล้วไปล้างภาษาผมเห็นน้ำ ถ้าว่า ถามมันหน้าตาเนี่ยจมูกจมูกเนี่ย มันตึงบ่มันตึงน่ะทุกคน มันยังตึงอยู่ ตึงเจ็บนะ เขาลูบเขาหยังบ่ได้นะเจ็บนะทุกคน เบิ่งแต่บนเวลาเสร็จไหนเบิ่งค่อยๆเฮ็ดเอา ให้น้องสาวโอน จ่ายค่าเน็ตค่าหยังให้ เน็ตบ้านไวไฟบ้าน ที่เบิ่งบ่ได้โหลดแอปมันเนาะไว้ของน้องเขามีแอปก็เลยเขาจ่ายให้แล้วก็โอนเงินให้เขาเอา เดี๋ยวโอนให้พ่อใส่น้ำ แล้วผมบางคนสิชอบกินผักนะทุกคน กินข้าวกินแก้วกินหยังไม่มีผักมันก็คือมันบ่แล้วแหม เลิกข้าว ตัวใดเป็นแต่เสียบ บ่กรอบมันเลยมันคือเมื่อวานนี่แหละของข้างขึ้น เดี๋ยวใจเลย เดี๋ยวใจยอดกระชิ้นถือผล กรอบๆอ่อนๆนะ ลาย หาเลือกกินดอก มันไม่ได้กินน้ำในบนเลย ลูกเขาก็จะกินหมูกิน ไก่กินหยังไปตั้งหากเขา หาล้มนั่งเงี้ยเนี่ยมันเย็น เห็นต้นหมากต้นไม้เห็น ดอกไม้ดอกไหลนู่นนี่นั่น บอนก็เป็นตะแกรงแล้ว ก็ตัดแกงแล้วแต่ว่าในบนบ่ไม่ กินบ่ได้ กินบ่ได้ก็เลยบ่หัวซา มันก็แก่เด้อเราบ่ตัดมันก็แก่ สิบอกสู่ฟังเด้อไปอยู่เมืองนอก มันคือเป็นของแสลง อยากแห้ง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่หน้ายานางขุนๆใส่ยอดผักขาใส่ยอดผักอีตู อยากแห้งคึดบ่เศร้าอำลำอำลำ อืม อยากขนมอยากขนมเส้นน้ำยาตีนไก่ ใส่ลูกชิ้นปลาลอย คนๆแซ่บๆผักหลายๆ คึดไปเด้ จากตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ ยอดผักขาอ่อน ผักสายบัวน้อย คึดบาเด้ อืมคึดไป ตอนอยู่เมืองนอกเนาะ คือยังมัน คือยังมันเป็นของแสลงน่ะทุกคน อยากทรมานหลาย ยอดกฐินนี่ก็ เขาจะมีหญ้าอีหยังอ่ะ อ่าเป็นเกี้ยๆดอกสีม่วงๆอ่ะเคิ้นกฐินฝรั่งอ่ะ เกิดน้ำปลาน้ำ ฟาร์มน้ำหยังเขาขางทงขางทางเขาไปเก็บเนาะ เจ้าจะบนบ่กินหรอก พวกอยู่ต่างประเทศเนาะก็กินแทนกันนะ ก็หายอยาก ผักอันนั้นผักอันนี้ กินแทนผักไทย อันที่เขาเอิ้นว่าผัก ฝรั่งเขาเอิ้นวัชพืช ไทยเขาก็ไปมากิน มันก็แก้กันได้ก็แก้พอแก้ขัดได้ไหมวะ แต่ยายบลไปอยู่กับพ่อไง บ่นี่อยู่สวีเดน ผักที่มันปลูกเอาแต่บางคนเขาตอบมันไม่มันปลูกมาล่ะ เราเลี้ยงไว้ยายบลไปอยู่หัน ผักมันบ่กินหรอกผักชีลาวผักชีจีน อืมสะระนงสะระแหน่ ผักสลัด หอมเหิม ปลูกเองเบิดบ่อึดบ่ปลูกแล้วก็บ่ บ่กินบ่ไหวบัดนี้ แต่ว่าผักแบบ ธรรมชาติ เป็นอัน หวายผักหวายฝรั่งผักชีล้อมผักสะเดาฝรั่งนู่นนี่นั่น ยายบลเอามาทดลองชิมรสชาติแค่นั้นเองแล้วก็ บ่ได้ติดใจบ่ได้สรรหาเพราะว่ามันมันมันบ่แซ่บสำหรับยายบลนะ แต่สำหรับคนอื่นเขาก็ว่ามันแซ่บนู่นนี่นั่น หวายฝรั่ง ข้างทางข้างบ้านพ่อใหญ่นี่ก็อากลากอยู่เป็นดอกปิ้วขับจีบขับแดนอยู่ ดอกมันสีม่วงๆดอก ต้นต้นมันเป็นหนาม ต้องใส่มีดใส่ถุงมือพุ่นเวลาสิจับสิตัดมัน มาปอกปอกกินข้างในมันก็จืดๆจางๆมันมันก็บ่ได้มีรสชาติอีหยังนี่บ่ก็ลองกินเบิ่ง สะเดาฝรั่ง ก็ไปลองกินเบิ่ง ไปเก็บขยะพ่อใหญ่ขับรถไปเก็บขยะก็ไปนำเลา แล้วก็จอดเอาขยะขึ้นยายบลก็ลงไปเก็บ ข้างทางข้างบ่อึดอากลากอยู่หน้านี่ล่ะมันกำลังปง ไปลองเอามาต้ม ต้มเย็นน้ำทิ่ม จักว่าจักน้ำ เอารสดีใส่เอา ชูรสใส่ เฮ็ดคือหยังอั่นสะเดาบ้านเฮานั่น คือเก่าขม กินบ่ได้ กินแล้วบัดนี้ ปวดท้องพี่น้องเอ้ยเจ็บท้อง ถ่ายท้องว่ามันสิได้นอนเฝ้าห้องน้ำ เข็ดบ่เอาเลยบ่แซ่บพร้อมขมติดปากคือ คือเฮากินฟ้าทะลายโจร สดๆคือเฮากินเครือของฮอสดๆไม่เอาเลยมัน ยายบลก็เลยบ่เอาบ่กิน แต่ทุกอย่างคือยายบล ที่แบบ ศึกษาดูแล้วว่ามันกินได้ ดูเพื่อนๆที่เขากินแล้วว่ามันกินได้ ยายบลก็เอามาลองกินเบิ่ง ไม่ว่าจะเป็น ผักชีล้อม ผักชีล้อมอ่าตำแยฝรั่งนู่นนี่นั่นเออก็เอามาลองกิน ตำแยฝรั่งนี่รสชาติก็ คล้ายๆลวกผักหมเฮานี่แหละแต่ว่ามันเป็นสักๆขนมันหลาย เป็นสักๆเป็นขั้นๆว่านบ่เอาบาด ที่กินได้ที่ถูกใจนะ มีผัก มีผักหมฝรั่ง ที่ยายบลกินถือใจสุคน ผักหมฝรั่งกับ ผักเสียนฝรั่งสองอย่าง นอกนั้นบ่เอาเลย ไอ้งาตะกะตงตะกะแตน แต่ว่าแถวบ้านผู้ใหญ่มันบ่มีเนาะเขาเรียกหญ้าหวานหญ้าตะกะแตน บนปลูกไว้อยู่สองเงาออกมาจากบ้านพี่สาวแล้ว เงาหนึ่งกับ เออมาจะใส่เนาะเงาโอ้บ้านผู้ใดเนาะ บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนแล้ว บ้านไปบ้านเกิด เด็กๆของเขามาสองสามปอเอามาปลูก เอามาช่ำไว้อยู่ใน ดินเห่า ก็ติดอยู่ บืด ผัก เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเองปลูกเอง แต่หลังจากนั้นมาก ไม่เอาอะไรมากินอีกเลยผักบอกเรียกว่าผักนะ ผักวัชพืชเขาน่ะ ผักกูดผักกีบมันน่ะอยู่ข้างเฮือนกับบ่อึดข้างข้างคลองน้ำบ้านพ่อใหญ่นี่ ไม่กิน อันนี้มาอยู่บ้านเฮาเด้อบัดนี้ มันบ่อึดผักอยู่ตลาดไปเบิ่งตลาดนัดพี่น้องเอ้ย กำละห้าบาทสิบบาทกำบักงา ผักกาดผัก ผักขาผัก กันจงกันจองทั่วฟักหอกฟักย่อง ผู้เจ้าปลูกขายก็ปลูก ผู้บ่มีที่บ่มีเวลาก็ซื้อกินเอาก็บ่พอสิ เบิดหลายดอกพูดถึงว่าเนาะ เอาละกินไปบอกไปก็ได้หลายคำอยู่ อืม พ่อใหญ่ก็คือบ่ทันได้ตื่นดอกบ่ทันเห็นติงตองมา แล้ว พ่อใหญ่ยูเคเราหยุด เราหยุดงานอาทิตย์หนึ่ง เพื่อที่จะตกแต่งบ้านแล้ว บ้านใหม่แล้ว นี่อัน พี่ FC เพิ่น เพิ่นเตือนเพิ่นเตือนยายบลมาว่า ไม่อยากให้ ไม่อยากให้พูดเรื่อง เรื่องผู้ชาย คนที่สองที่อย่างนั้นเสีย ย่านแบบว่า ย่านคนที่บ่หวังดีกับเฮาอ่ะ เขาไปเจาะแล้วก็ไป รายงานพ่อใหญ่ยูเค อืมย่านพ่อใหญ่ยูเคเครียดย่านยายบลพลาดนู่นนี่นั่น เออแล้วก็หวังดีเลย บัดนี้อ่าแล้วก็มีน้อง แสดงความคิดเห็น อยากให้ยายบล คุยกับพ่อใหญ่ที่เราบ่มีเมียเออที่บ่มีลูก เพื่อว่าเวลาอยู่น้ำกันไปใดกันไป จะได้ไม่แบบว่า เออทรัพย์สมบัติตกเป็นของเฮาความหักบ่ต้องถูกแบ่งไปให้ลูกนู่นนี่นั่น อันนี้ก็คือความคิดเห็นของของ FC เนาะ เขาก็รับฟังหั่นล่ะก็รับฟังอยู่ก็เดี๋ยวแต่มันสิเป็นไปทุกคนเพราะว่า อันนี้แค่เราคุยให้ฟังแค่เราพูดกัน มันยังบ่ทันได้เกิดสถานการณ์ตรงนั้นจริง ๆ นะก็เลยแบบ แค่เล่าให้ฟังก่อน แต่ต่อไปอาจจะ เอ่อเรื่องของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่คนที่สองที่น้องเขาติดต่อมานี่ก็คือประมาณว่า เราอาจจะเก็บเป็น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 ความลับเอาไว้ก็ได้ คือคือเขาจะคุยแต่กับพ่อใหญ่ อันนี้เพราะว่าพ่อใหญ่ตัวนี้คือเขาเปิดเผยอยู่แล้วเขาเปิดเผยอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นจริง ทั้งสองคน ยายบงก็จะเลือกคนใดคนหนึ่ง เองนั่นแหละแต่ว่าก็ด้วยที่ว่าเราต้องใช้วิจารณญาณของเรานะ ใส่ดุลพินิจของเฮาว่าคนไหนที่มัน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  มันใช่สำหรับเราเคมีตรงกับเรานู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวค่อย อ่าว่ากันอีกทีนึง อันนี้ก็คือเฮามาเว้าขอข่าวสู่ฟังซื่อๆทุกคน มันยังไม่ได้เป็นเรื่องจริง มันยังไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบจริงจัง ก็แค่คร่าวๆและเล่าสู่กันฟังน่ะนะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ก็คือแบบ อ่า หลายคนแสดงความคิดเห็นแล้วก็ ออกความคิดเห็นนั่นแหละเนาะออกความคิดเห็นนั่นแหละว่าอยากให้เป็นอย่างจริงซี่อย่างนี้นะก็ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณกับว่าเป็นอย่างก็คือ เราร่วมแสดงความคิดเห็นได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ปิดฟิวเจอร์บ่ว่าไปว่าไปบ่ให้คนแสดงความเห็นบ่แม่นตรงนั้น ถ้ายายบลไม่อยากให้ใครแสดงความคิดเห็นในคลิปคลิปนั้นยายบลจะปิดฟิวเจอร์ปิดฟิวเจอร์เองนะคะทุกคนแต่นี่สามารถแสดงความคิดเห็นได้บ่เป็นหยังนะคะ อันใดเฮาเฮ็ดตามได้เฮาก็เฮ็ดอันใดเฮ็ดตามบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะคะ มันอยู่ที่มันอยู่ที่ตัวของยายบลด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณที่ ที่หวังดีแล้วก็ อืมแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมในการ อ่าออกความคิดเห็นให้มันจังสันจังสี่แม่ยายนู่นนี่นั่นจังสี่นะอืม เรื่องของ ความรักเรื่องของคู่ครองเรื่องของหัวใจอ่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน แม่นมาคนอื่นมาตัดสินใจแทนเฮาหรือว่านู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้นะคะมันก็อยู่ที่ตัวยายบลแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องต้องรับฟัง นะคะก็ต้องรับฟัง ความคิดเห็นของเพื่อนๆเพราะว่าเรานำเสนอไปแล้ว เพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นมีส่วนร่วมตรงนั้นได้เนาะ เพราะไงคนที่สองนะมันยังมาไม่ถึงนะคะยังไม่ได้ ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้ เย็บบนยังไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาสัมผัสกับเขาแต่เขาอะ เห็นหน้าเห็นตาเราเพราะเราอยู่ในที่แจ้งเราอยู่ในโซเชียลแต่เขาไม่เล่นโซเชียล เขาบ่ได้เล่นโซเชียล เขา อืมบ่มีบ่ยังบ่ทันได้มีช่องทางสื่อสารแบบ อันนั้นกันก็คือเพื่อเพียงแต่เริ่มต้นนะนะทุกคนเพียงแต่เริ่มต้นแต่กับพ่อใหญ่ยูเคก็คือ เราสื่อสารกันเราคบกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วคือทุกอย่าง อ่าเราให้เห็นน้ำเบิดทุกอย่างแล้วก็ วิดีโอคุยกันทุกวันทั้งทีนะ มันก็เลยแบบว่า อ่าลู่ลู่ลึกลู่ลู่ ตื้นหนาบางลุกลึกหนาบางกัน ระยะหนึ่ง ประมาณหนึ่งจังสินะทุกคน ก็รอดูไปเนาะเพิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าชีวิตของคนเราถ้าตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ และยังยายบุญยังอยู่ในโซเชียลก็คือต้องมีมีมีเรื่องมานำเสนอแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละทุกคน เนาะ โอเคเอาเป็นว่ายายบลไป เตรียมตัวนะคะออกตลาดก่อนเด้อ เราเจอกันตรงช่วงบ่ายๆแรงๆพุ่นละทุกคนบ๊ายบาย